คุณเคยได้กลิ่นเหม็นเน่าตลอดเวลาไหม นั่นไม่ใช่ผีที่กำลังตามหลอกคุณ แต่มันคือนิ่วทอนซิล นิ่วทอนซิลเห็นก้อนเล็กๆแบบนี้ แต่มันคือวายร้ายตัวจิ๋วที่ทำให้คุณขาดความมั่นใจ ก้อนขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่วสีเหลือง อยู่บริเวณต่อมทอนซิล ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก เกิดจากการสะสมของเซลล์ที่ตายแล้ว รวมทั้งแบคทีเรียต่างๆ และการทำความสะอาดในช่องปากไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพ ขณะพูดคุยสื่อสารกัน และยังทำให้อวัยวะนั้นระคายเคืองได้ หนึ่งในวิธีป้องกันนิ่วทอนซิลที่ดีที่สุด คือการทำความสะอาดช่องปากด้วยการแปรงฟัน และจะดียิ่งกว่า ถ้าคุณใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพรเพราะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของนิ่วทอนซิล และช่วยให้ลมหายใจสดชื่น การันตีด้วยรางวัลเหรียญทองระดับโลก และรางวัลการันตีอีกมากมาย